หมอดูทักแรง คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ หลังออกพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไป รวยลูกเดียว มีโชคนำใจ ซื้อง่าย ขายคล่อง เตรียมตัวรับความเฮง ความหมายทั่วไปของกากบาทกลางฝ่ามือ บุญวาสนาและโชคลาภ ในความเชื่อของไทยและหลายวัฒนธรรม กากบาทกลางฝ่ามือ ถือเป็นเครื่องหมายมงคลที่แสดงถึงบุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน ผู้ที่มีเครื่องหมายนี้มักจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีโชคลาภเข้ามาในชีวิต สัมผัสที่ หก และญาณวิเศษ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักมีสัมผัสที่ หก หรือสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือมีพลังจิตลี้ลับ พวกเขามักจะสนใจเรื่องจิตวิญญาณและโลกเร้นลับ พรสวรรค์ด้านผู้นำและความสำเร็จ บางความเชื่อระบุว่า ผู้ที่มีเครื่องหมายนี้มีคุณสมบัติของผู้นำที่โดดเด่น สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ และเป็นที่จดจำแม้จากไปแล้ว วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวจากหมอดูชื่อดัง ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเส้นลายมือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้จริงแล้ว เส้นนี้มีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไร เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมาย คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิ อาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่ง ผู้ที่มีมักมีจิตใจหนักแน่นและมีจุดยืนของตนเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดี ผมเคยเห็นในลายมือของวูดดี้เป็นกากบาทกลางฝ่ามือใหญ่มากๆ จึงไม่แปลกที่วูดดี้ได้หนึ่งในหนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย ลองปั้นใครหรือช่วยเหลือใคร คนนั้นย่อมไม่ธรรมดา และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใดก็โดนทำโทษเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทางพระเขาเรียกว่าเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว บางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอ รวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึง Sixth Sense ลางสังหรณ์ได้ด้วย บางคนที่เชื่อเรื่องมีองค์ หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ในตนเองอยู่ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชานั้น และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อม
มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา หรือปลีกวิเวกได้ดี ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้างจึงจะดี ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งจะมีนิสัยไปทางนั้น เช่นถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาทข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางหญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ผู้หญิงมามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทางข้างขวา มักใจร้อน กล้าหาญ นักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายผู้ชายเลย ส่วนใหญ่ลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเชื่อมทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้วครับ แต่มีสติมีปัญญากล้าคิดกล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อนหรือความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็นก็จะเย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความรักได้สำหรับบางคนที่มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะคล้ายรำคาญหรือระแวงเรื่องความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆ คนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มี แต่ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้และมีความสุขในเรื่องความรัก เส้นกากบาทกลางฝ่ามือคือเส้นสัมผัสที่หกหรือคนช่างสังเกต ถ้าใช้นำไปสอนใครหรือเป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเองโดยเรื่องความรัก ถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่นความฉลาดนำไปสังเกตประพฤติจับผิด แฟนคนรักก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่กันไม่ได้ แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมองแล้วนำมาปลง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรักก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัวเป็น จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลวเรื่องความรักอยู่ตลอด ทั้งๆที่เป็นคนดังและฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้จับใครๆตลอด เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกิน จนเกิดเป็นความกลัวทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ แต่เพราะเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจจะเกิดเป็นหลุมดำขยายความคิดมากอยู่ตลอด แต่สิ่งแก้ไขคือ คิดบวก มองโลกด้านดี จะมีแต่ความสบายใจออกมาทำให้พูดแต่สิ่งที่ดีและน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็มีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกตหรือยัง ถ้าไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกัน ทีนี้คงรู้แล้วว่าทำไมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม จึงต้องตลกและติ๊งตอง กากบาทกลางฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความเชื่ออันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายของโชคลาภ พลังจิต หรือบททดสอบในชีวิต ก็ล้วนแต่สะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่มีเครื่องหมายนี้ มีเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจและไม่ธรรมดา การทำความเข้าใจความหมายของเครื่องหมายนี้ จึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสำรวจตัวเอง แต่การใช้ชีวิตให้ดีและมีสติ ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง
หลังออกพรรษา ถือเป็นช่วงพลังใหม่ของปี ตามโหราศาสตร์ไทยถือเป็นเวลาที่ฟ้าดินเปิดรับบุญคนที่มีลายมือเป็นกากบาท เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ทั้งในด้านโชคลาภ การงานความรักและสุขภาพจิตใจ ผมจะทำนายภาพรวมคนที่มีลายมือเป็นกากบาท ดวงหลังออกพรรษาให้ทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านการงานหลังออกพรรษา พลังแห่งการเริ่มต้นจะหนุนให้เกิดโอกาสใหม่ๆในงาน โดยเฉพาะคนที่เคยรู้สึกตัน จะเริ่มมีทางออก เหมือนแสงสว่างหลังฝน คนที่ทำงานประจำมีแนวโน้มจะได้รับมอบหมายงานใหม่ หรือได้เลื่อนขั้น ส่วนคนทำธุรกิจเล็กๆ หรืออาชีพอิสระ จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาแบบไม่คาดคิด เคล็ดเสริมดวง ถวายเทียนหรือหลอดไฟให้วัดเพื่อเปิดแสงทางงานและเสริมปัญญา ด้านการเงินเป็นช่วงที่เงินเริ่มไหลเวียนดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาไว้มาก จะเห็นผลหลังออกพรรษาชัดเจน มีโอกาสได้เงินคืนจากลูกหนี้ หรือได้รายได้พิเศษจากงานเสริม แต่ต้องระวังการใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราว เช่น การซื้อของตามอารมณ์ หรือการลงทุนแบบไม่วางแผน ควรใช้หลักคิดแบบเก็บหนึ่งใช้หนึ่งจะดีที่สุด เคล็ดเสริมดวง หยอดเงินใส่กระปุกทุกเช้าวันพระ หรือทำบุญกับคนยากไร้เพื่อให้กระแสเงินไม่ขาด ด้านความรัก คนที่มีลายมือเป็นกากบาท หลังออกพรรษา พลังดาวแห่งความสัมพันธ์จะเริ่มเคลื่อนไปในทิศดี โดยเฉพาะคนโสดจะเริ่มมีคนเข้ามาจากการงานหรือการเดินทาง ส่วนคนมีคู่ความเข้าใจกันจะกลับมาอีกครั้ง หลังผ่านช่วงอารมณ์แปรปรวนช่วงเข้าพรรษา เคล็ดเสริมดวง ไหว้พระแม่ลักษมี หรือถวายดอกไม้หอม เก้า ชนิด เพื่อเสริมพลังแห่งความรักบริสุทธิ์ ด้านโชคลาภและจิตวิญญาณ ดวงโชคลาภโดดเด่นเป็นพิเศษ หลังวันออกพรรษา คนที่มีลายมือเป็นกากบาท จะมีเกณฑ์ได้ลาภจากบุญเช่นถูกรางวัลเล็กๆ หรือได้ของฟรีโดยไม่คาดคิด จิตใจจะสงบขึ้น หากได้ถือศีลหรือสวดมนต์ต่อเนื่องในช่วงนี้ จะทำให้พลังบุญหนุนต่อเนื่องไปถึงปีใหม่ เคล็ดเสริมดวง ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำ หรือถวายสังฆทานเพื่อขอเปิดทางบุญใหม่ๆในชีวิต
สรุปภาพรวมหลังออกพรรษา บุญเก่าจะเริ่มส่งผล บุญใหม่กำลังจะเกิด ผู้ที่ขยันอดทนและมีศีลจะเริ่มเห็นผลตอบแทนเป็นรูปธรรม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มงอกงามหลังฝนตกใหญ่ สรุปโดยรวมคือ คนที่มีลายมือเป็นกากบาท เตรียมตัวรวย เตรียมตัว โชคดี รับทรัพย์เฮงๆครับ